ไปไปไป
แอคปั่นเป็นหน้าตาไงดูหน่อยสิ ไหนแอคปั่น เข้ามาปั่นหน่อยสิเวลาผมอยู่เนี่ยเวลาผมเห็นเนี่ยปั่นว่าอะไรบ้างไหนปั่นให้ผมดูหน่อยสิ
ปั่นบักงาน
ฮะ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
วันนี้พี่ยืนระยะได้3 เกม วันแรกพี่มาพี่เตะได้เกมเดียว
เกมเดียววัน
วันที่สอง
สองเกมใช่
ทีนี้พี่มีกำลังเตะอีกเกมหนึ่งวันนี้แต่ว่ามันจะค่อยๆแบบพัฒนาไปไง
ไหนครับเฮ้ยแต่ว่ามื้อนี้
ได้ลูกนึง
ไอ้ใจบอลงามอีหลี
อีกสอง
ใจบอลงามอีหลี
เก็บนาย
ไหนครับ
เก็บนายเด้อ
ไหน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 
เก็บนายยี่น้ำเด้อ
ไหนผมขอดูหน่อยสิแอคปั่น
ไปแล้วยี่น้ำเด้อ
สวัสดีพี่ๆที่รักพวกเราบ้านสิงห์นะครับผม แอคปั่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เข้ามาปั่นนะครับเวลาที่ผมอยู่เนี่ยเวลาที่ผมคุยเนี่ยเข้ามาปั่นหน่อย
เข้าไปปั้น
ไม่ใช่ว่าจะไปปั่นลับหลังพวกผม มาปั่นเลยเวลาผมอยู่ด้วยเนี่ยเวลาผมเห็นเวลาผมได้อ่าน คุณเข้ามาปั่นเลยครับ
มันไปแล้ว
ไปแล้ว
มันไป คุณ
บักต้มได้ดิ
อยากจะบอกว่าบางครั้งถ้าปั่นก็ปั่นให้มัน ให้มันเป็นไปได้หน่อยนะบางครั้งนะ
เออบอลมา
มันเป็นเรื่องที่ตลกไปแล้วครับตอนนี้
นี่เขาปั้นว่าเจ้ารอจิ
ว้าย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้รับบ่ได้วะ
อย่าไปหาใส่ใจครับพี่น้อง
แลนพันมูจี้ไฟ
แอคปั่นบอกให้นุกไลฟ์ไปบ่อยคิดถึงใช่ครับก็ฝากบอกฝากสารนี้บอกถึงแอคปั่นด้วยนะครับเวลาผมไลฟ์เข้าไปปั่นกับผมหน่อยเวลาผมไลฟ์ไม่เห็นเข้าไปปั่นเลยจะชอบมาปั่นไลฟ์แกปเปอร์ไลฟ์เพื่อนๆผมไลฟ์น้องๆผม
เฮียนเพิ่นจีบสามล้อตัวนุก
ยังก่อน
เฮียนเพิ่นจีบสามล้อ
อ๋อ
ไปเลยปั้น
เฮียนไปเตรียมสามรอบไปเลยมักปั่น
ช็อต
ช็อต
โควิด
ยังก่อน
พวกปั่นช็อตช่วงนี้โควิดบ่มีงานก็เลยอยากให้เพิ่นจ้าง20
โอ้โควิดไม่มีงาน
บาทต่ออันพยังต่อคำ ไปปั่นนุ๊กให้ด้วยนะพี่จ้าง20 บาทตกงานไง
โอ้
ก็บอกกันดีๆ
ใช่
มันหลังให้จะปั่นปักเลขบัญชีสิพวกผมจะได้ช่วย
ใช่นี่เม้นนี่ผมชอบนี่เวลาผมถ่ายกับปายเวลาผมจิ้นกับปายนี่ทำไมคุณไม่ปั่นครับผม เอาไปปั่นหน่อยสิแบบเนี้ยเวลาถ่ายรูปคู่กับปายหรืออะไรเงี้ย เอาไปปั่นแหน่ของยังมักดิ
ปั่นเรื่องจริงเมื่อวานเนาะ
ปั่นไปทัวร์ไปทิพย์ไหม
ข้างในปั่น